ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โอผมนะครับ วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ map แบบนี้นะครับ Anime Reborn นะครับ กับการ Rebranding ก็คือ re โลโก้ใหม่นะครับสำหรับ Anime Born นี่คือ Anime Reborn นะ Anime Born เลย <laughs> Anime Reborn นะครับอ่ามีการ re โลโก้ใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยทำการแก้ไขโลโก้เป็น Anime Reborn ตัวนี้เนาะอ่า แล้วก็ล่าสุดครับมากันแล้วนะครับ สุดยิ่งใหญ่เลย sneak ตัวนี้นะเขาบอกว่า small sneak นะ แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ not small แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าคุณซิรัสเดพิวตี้เนี่ย ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะเขาน่าจะเรียกว่าคุณซิรัสแล้วกันนะ คุณซิรัสเนี่ยเขาได้ทำการบอกว่า small sneak นี้ก็คือสำหรับพวกคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ หนึ่งแสน คนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ หนึ่งแสน ของอ่า Anime Reborn นะครับ พวกเราไม่สามารถจะขอบคุณอะไรได้มากไปกว่านี้นะครับ พวกเราเนี่ยพยายามที่จะนับวันรอ เพื่อจะสร้างเกม Best Anime ทรี ดี Game อีกแล้วนะครับ เหมือนที่ Moss King พิมพ์บอกไว้เลยนะ Best Anime ทรี ดี Game on Roblox นะครับ ทั้ง Quality และ Content ที่พยายามที่จะทำให้เกมเกมนี้ดีที่สุดนะครับ ถ้าทุกคนต้องการที่จะอัปเดตเกี่ยวกับอ่า progress ของการทำเกมเนี่ย พวกเราก็จะมี Exclusive Sneak สำหรับการเท่านั้นนะก็คือง่ายๆ คือผมก็เข้าไปไม่ได้ ใครแม่งไม่ boost server ไม่สมัครสมาชิก ไม่เสียตังค์ ไม่นู่นไม่นี่ก็สามารถจะไม่สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม โอเค จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ booster เนาะโอเค นั้นก็ไปดู Lobby Sneak กันดีกว่านะครับ ผมก็ทำการเปิดไปที่เรียบร้อยตื่นเต้นตื่นเต้นนะสำหรับ Anime Reborn นะครับผม โอ้โห นะ Leaderboard เอา Working Noodle นะ อันอยู่นิดนึงนะครับ จะมีตัวอักษร เอ อาร์ หมุนอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ rate เอ อาร์ rate เหมือนเดิม สีแดงขนาดนี้ Summon นะครับ แล้วก็จะเป็นตึกเนาะ ก็จะเรียกว่าเป็นแนว cartoon cartoon หน่อยนิดนึงนะ แต่โทนสีก็ยังอยู่ Neo Tokyo นะ แต่มีความอ่าแตกต่างจากอันอื่นนิดนึงนะ ที่เขาอาจจะเล่นเป็นแค่นีนีออนเฉยๆ เล่นเป็นนีออน แต่พวกโซนตึกอะไรเงี้ย ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นพวกแบบ cyberpunk ของแบบอ่าของพวกการ์ตูนจีนอ่ะ เคยเห็นไหมพวกการ์ตูนจีนอ่ะเนี่ยมันจะมีพวกตัวอักษรอย่างเงี้ยเป็นร้านเกมเนาะอันนี้ Working Noodle ก็คือเป็นเหมือนเอ่ออ่าร้านร้านบะหมี่เหรอเออเหมือนร้านบะหมี่เนาะเออ walking เออ walking noodle ไม่ใช่ working walking นะครับ เป็นร้านทำบะหมี่นะ แล้วก็ rate นะครับอ่าแล้วก็ มีรายละเอียดตรงนี้นะ Anime Reborn นะครับ น่าจะวานิลาเข้ามาแล้วเข้ามาลองก่อนแล้ว แล้วแน่นอนครับ มีซงจินวู จริง ๆ จะมีพวกอ่า sneak peek อีกเยอะเลย แต่ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้คนที่แบบว่าไม่สนับสนุนเกมเขาตั้งแต่แรกเนาะแต่อย่างที่บอกนะครับ เกมเกมนี้น่าจะเป็นอีก next gen ที่หลาย ๆ คนรอคอย ผมว่านะ เพราะว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยดูมีความแบบอ่าเอาจริง ๆเขาผมว่าเขาก็น่าจะจริงจังระดับหนึ่งนะ จากที่เคยดูมาตอนแรกอะไรเงี้ย ยิ่งปล่อยออกมาเรื่อยๆก็ยิ่งตกใจนะครับ แล้วก็การ represent เนี่ยเห็นไหมมีการแบบนี่ ย้อน reverse ด้วยนะ อืม ซึ่งบอกเลยว่าระดับ play นะครับ เป็นหัวมังกรยักษ์ใหญ่ อ่า ผมว่าธีมของล็อบบี้หรือบรรยากาศเนี้ยมันให้ feel ของแชมเปี้ยนระดับหนึ่งเลยครับผมว่ามันไปได้ inspire มาหรือแบบว่าจะเรียกได้ว่า copy หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ยังอยู่ในธีมเกมของ Anime Adventure เหมือนเดิมนะ พวกระบบระบบเห็นได้ชัดเจนนะครับ ยังไม่เห็นระบบใหม่ๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าผมไปนึกถึงการสุ่มของ Anime Champion นะครับ แต่จะสังเกตได้ว่าฟอนต์เป็นฟอนต์ใหม่แล้วนะ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมคุ้นๆ ผมเคยเล่นเกมแล้วเห็นฟอนต์แบบนี้อยู่ แล้วก็จะมีอ่าเป็นฟอนต์พิกเซลนะครับ เป็นฟอนต์ฟอนต์พิกเซล เป็นแบบว่าอาร์เตอร์ติสเห็นไหมเนี่ย เป็นเป็นเหมือน Minecraft อ่ะ เออ ฟอนต์พิกเซลนะ ผมน่าจะแนะนำได้อยู่ถูกต้องนะ อ่าสำหรับ Anime Reborn ถือว่าตอนนี้คือน่าสนใจ คือผมไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเหมือน เอ เอ หรืออะไร ตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างนั้น แต่ว่าคือด้วยความที่ว่ามันดู มันดูให้ feeling ของการตั้งใจทำอย่างนี้ดีกว่า ดูไม่เหมือนใครนะครับ แล้วสังเกตดูว่าเมื่อกี้นี่จะมีอะไรอะ shop นะครับ ร้านขายของ ซึ่ง shop ของเขาเนี่ยจะแบบมันเป็นตึกแบบอ่าทันสมัยปนกับความแบบเก่าๆอะไรเงี้ย ผมว่ารู้สึกว่า เอ่อ ดูดีนะ แล้วก็เห็นปะคือไอ้ที่บอกว่าทำให้นึกนึกถึงไอ้ Anime Champion นะครับ เพราะว่าจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมมันมีเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกาแล็กซี่เข้ามาซะเยอะ ซึ่ง Anime Champion เนี่ยมันจะมีการสุ่มเกี่ยวกับระบบดวงดาวระบบอะไรเงี้ย หรือใครเล่นบูว่ามาเนี่ยอาจจะรู้สึกคล้ายๆคลึงๆนะ แต่โทนสีจะเป็นโทนเดียวกับ Anime Adventure เลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นโทนสีแบบอ่าถ้าเป็น Anime Last Stand ณ ปัจจุบันจะไม่เหมือน แล้วก็ Anime Vanguard เออ โทนสีคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าจะมีความแบบสดกว่านะ หมายถึงว่าแบบว่าเอ่อความหวือหวากว่าของ Anime เอ่อ Vanguard อ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นแบบสายแบบหรูหรามากกว่า ดูแบบทันสมัยมากกว่าเนาะ อันนี้จะดูแบบ playful นิดๆ แบบแบบสนุกสนานอ่ะ เออ ดูแล้วมันสนุกสนานนะ ดูเป็นแบบว่าการผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Anime Reborn แล้วก็จะเห็นได้ว่ามี Solo Leveling มาแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นแฟนโซจินวูนะ อันนี้ก็โซจินวูอ่า Android ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะมีคาคาชินะ คาคาชิอ่าวานาซัมรัน ไอ เอ็น เอฟ นี่ ไปเล่น Infinite กันไหม จัดไปอย่างเงี้ยเออ จัดไปพักพวก เออ แล้วยังไงต่อ นะฮะ อันนี้จะเป็น เอ อาร์ อันนี้ผมไม่รู้ อันนี้มันเป็นโซน story หรือเปล่า นี่เป็นน่าจะเป็นโซน story นะ โซนตรงมังกรนะครับผม อ่า เนี่ยเห็นปะโซน story เป็นโซนมังกรนะ แล้วก็ raid raid มาเลยนะครับ ตั้งแต่ patch แรกนะ หรืออาจจะปิดก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น Evo เปล่า Portal อันนี้ raid แน่นอนสีแดงเนาะ แล้วก็ Challenge นะครับ Challenge จะเป็นสีเขียว เอ่อ Walking Noodle นะครับ เป็นกระทะทำบะหมี่นะครับ จะเป็นสไตล์แบบบะหมี่จีนๆ ผมว่ามัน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 ไม่ญี่ปุ่นนะ อันนี้คือเขาน่าจะดึงมาเป็นทีมจีนมากกว่า เออ จีนนะ ซึ่งตอนนี้ก็คืออันนี้ map นี้ก็คือสามารถรอได้ แต่ผมว่าอีกสักพักหนึ่งกว่าจะเปิดเลยนะ หลายๆ map ตอนนี้ก็แข่งกันเปิดแล้ว ซึ่งบอกเลยว่า พวกเราให้ผลประโยชน์พวกเราล้วนๆ ถ้ามันเปิดมาพร้อมกันก็เลือกได้เลยนะครับ จะเป็นอยู่หรือไปต่อ หรือจะแบบไหนจะแตก แหกสาแหลกขาดก็ว่ากันไปสำหรับคนที่เป็น member ของเอ่อ Anime Reborn เนี่ยจะได้เห็นเบื้องหลังเบื้องลึกการทำงานเยอะ แต่ว่าผมผมแค่รู้สึกว่าโอเคสนับสนุนมันก็โอเคแหละ แต่ว่าในมุมมองของคนที่รอเล่นน่ะที่เขาไม่ได้สนับสนุนมันก็มีเยอะเหมือนกันนะเออแต่ว่าการที่เขาปล่อยไอ้ Lobby Sneak มาอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคโอเค ก็ต้องดูทัศนคติทัศนวิสัยการทำงาน แล้วก็การทำเกมของทีมทีมนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับรอเล่น Anime Reborn พร้อมกันได้เหมือนกันนะ ผมรอเล่นทุก map แหละนะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับ Anime Reborn ยังคิดยังไงกันบ้าง อย่าอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย